สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Manchester United ฤดูกาลนี้ ชีวิตมันหาความปลอดภัยไม่เจอจริงนะ มันเหมือนกับเดินอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายตลอดเวลานะครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีกเนี่ยชนะ 8 แพ้ 5 ไม่มีเสมอ คือถ้าไม่ชนะก็แพ้ไปเลยนะครับ ส่วน championsleague ล่าสุดบุกไปเสมอกาลาตาสราย 3-3 ที่ตุรกี ผีนำก่อน 3-1 แต่ไม่ชนะนะ พอไม่ชนะก็เลยต้องไปลุ้นต่อในนัดสุดท้ายซึ่งอันตรายมากนะครับท่านผู้ชมครับ เกมเยือนกาลาตาสราย 20 นาทีแรกเนี่ยอาริฮันโดร กานาโชกับบรูโน่ เฟร์นันเดสช่วยกันยิง ขึ้นนำก่อน 2-0 แต่เกมรับผิดพลาดนะครับ โดนฮาคิม ซีเอช ปั่นฟรีคิกทะลุกำแพงนะครับ ทะลุกำแพงเข้าไป กาลาตาสรายตามมา 2-1 อ่ะ ครึ่งหลังมาสู้กันต่อ สกอตต์แม็กโทมิเนยิงให้แมนยูหนีไปเป็น 3-1 นะครับ 3-1 เนี่ย เฮ้ย มันก็น่าจะคุมเกมได้อยู่ ถูกไหม แต่ทำไม่สำเร็จนะครับ ประตูองเดโอนาน่าเนี่ยปล่อยหมู 6 รับลูกฟรีคิกจาก CS ปลิ้นหลุดมือเข้าประตูซะอย่างนั้นเองนะ พลาดแบบไม่น่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับ ตามมา 3-2 กาลาตาสราย สุดท้ายตีเสมอ 3-3 จากตัวสำรองนะครับ เคเรมอักตูโคกลู จบเกมแบ่งแต้มกันไปนะ แมนยูยังอยู่บ๊วยของกลุ่ม A นะครับ 5 นัดมีอยู่ 4 คะแนน นัดสุดท้าย 12 ธันวาคม ปีศาจแดงต้องเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกสถานเดียวนะครับ คือบาเยิร์นเขาเข้ารอบไปแล้ว เป็นแชมป์กลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นต้องลุ้นให้คู่โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสรายเสมอกัน ต้องลุ้นให้อีกคู่หนึ่งเสมอกันนะ ถ้าคู่โคเปนเฮเกนกับกาลามีผลแพ้ชนะแมนยูตกรอบทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะชนะบาเยิร์นได้ก็ตามนะ มันยากตรงนี้แหละ ต้องลุ้นให้อีกคู่หนึ่งเสมอนะครับ มีผลแพ้ชนะไม่ได้นะ แล้วถ้าแมนยูเกิดตกแบบได้ที่ 3 ก็มีสิทธิ์ลงไปลุ้นแชมป์ยูโรปาลีกกับลิเวอร์พูล อันนี้ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมครับดูกันต่อไปนะ เดือนธันวาคมเนี่ย มันอาจจะเป็นเดือนตัดสินชะตาของ Manchester United และกุนซือเอริคเทนฮากนะครับ นอกจากลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ championsleague แล้วเนี่ย โปรแกรมพรีเมียร์ลีกเดือนธันวามันหนักหนาสาหัส เจอเกมยากหลายต่อหลายเกมนะครับ เสาร์ที่ 2 ธันวานี้เลย ผีไปเยือนนิวคาสเซิล ต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิล พุธที่ 6 เจอเชลซี17 ธันวาเล่นเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูล 23 ธันวาเยือนเวสต์แฮม จากนั้นวัน Boxing Day 26 ธันวาคม เจอกับแอสตันวิลล่า เห็นไหมแต่ละนัดนี่มันโอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ เริ่มจากใกล้ตัวก่อนอ่ะ เสาร์นี้เยือนนิวคาสเซิลก็ไม่รู้จะลูกผีลูกคนนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยตัวเจ็บหลายคนก็จริง แต่เกมนัดเจอแมนยูเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้มิดฟิลด์นะครับชอนลองสตาฟหายเจ็บข้อเท้ากลับมานะ ได้มิดฟิลด์กลับมาตัวหนึ่งนะครับแต่ยังไม่มีคาลัมวิลสันไม่มีแดนเบิร์นไม่มีสเวนบอตมัน ไม่มีเจคอบเมอร์ฟี่รวมทั้งฮาวิบาร์นส์พวกนี้ยังเจ็บอยู่นะ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับนิวคาสเซิลเป็นทีมนักสู้ ทีมสปิริตนี่สุดยอดเลยนะครับเล่นเร็วเล่นหนักนะครับ ล่าสุดโชคร้ายที่ไม่ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในแชมเปี้ยนส์ลีก ไอ้ลูกจุดโทษช่วงปลายเกมเนี่ยโอ้โห ไม่รู้เป่าไปได้ยังไงนะครับ นิวคาสเซิลเล่นดีนะครับริมเส้นฝั่งซ้าย ตีโน่ลิฟราเมนโตกับแอนโทนีกอร์ดอน จัดจ้านทั้งคู่เลยนะครับ เป็นพวกพลังหนุ่มนะเร็วมากแล้วใจสู้สุดๆนะครับมิเกลอัลมิรอนก็จี๊ดจ๊าดอยู่แล้วนะครับส่วนกองหน้าอเล็กซานเดอร์อิซักตัวนี้เล่นฉลาดมากเทคนิคสุดยอดนะครับ กองกลางบรูโน่กิมาไรส์ก็เหนือเหนือ นิวคาสเซิลเล่นในบ้านตัวเอง2นัดหลังสุด ชนะได้ทั้งอาร์เซนอลและเชลซี นะครับ เกม counter press เนี่ยดีมากเลยเสียบอลแล้วเขาไล่ press เร็วทันทีนะครับไม่ปล่อยคู่ต่อสู้ครองบอลได้แมนยูต้องระวังจังหวะเปลี่ยนเกมของนิวคาสเซิลให้ดีทีเดียวนะครับ เขาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเร็วมากนะ ผีเนี่ยเก๋ากว่า แต่ต้องมีสมาธิ ต้องมีสมาธินะครับคู่นี้ผมว่าแค่ครึ่งแรกก็น่าจะดูออกว่าจะจบยังไงอ่ะ <laughs> ครึ่งแรกก็รู้แล้วนะครับย้ำว่าแมนยูแพ้ไม่ได้นะครับไม่งั้นคริสต์มาสปีนี้งานกร่อยนะครับ ส่วนแชมป์เก่า Manchester City วันอาทิตย์นี้จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซิตี้เสมอในลีกมา2นัดติดต่อกันนะครับเกมนี้สมควรต้อง3แต้มนะ championsleague กลางสัปดาห์เนี่ย แมนซิตี้เฉือนชนะอาร์เบไลป์ซิก 3-2 ชนะแบบหวาดเสียวนะครับเพราะว่าโดนนำก่อน 2-0 อยากจะบอกว่าทีมแมนซิตี้เนี่ยคือศูนย์รวมของคนเก่งนะครับท่านผู้ชมครับนักเตะคุณภาพนี่คือสุดยอดเลย กุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็เป็นอัจฉริยะนะครับแต่เป๊ปเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตไหม ชอบเล่นท่ายาก ชอบมากเลย <laughs> นะ อะไรที่มันเป็น basic ง่ายๆเนี่ยเฮ้ยเป๊ปบอกทุย <laughs> โทษที <laughs> เป๊ปบอกไม่เอาชอบเล่นของยากนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเขาลองของใหม่หลายอย่าง คิดตัวไฮบริดขึ้นมานะครับโยกแบ็กมาเป็นมิดฟิลด์นะซึ่งไอตัวไอไฮบริดเนี่ย จอห์นสโตนเล่นดี ริโก้ลูอิสเล่นดีนะครับ ตำแหน่งของฟิลโฟเดนก็ปรับให้มันหลากหลายเล่นทั้งซ้ายขวาตรงกลางนะครับซึ่งก็เล่นได้อยู่นะครับฟิลโฟเดนเล่นได้มีความหลากหลายดีถือว่าโอเค ฮูเลียนอัลวาเรสจากหน้าเป้าถอยลงมาต่ำนิดหนึ่งนะครับ เป็นตัวทำเกมสอดจากแถว2ขึ้นไป เล่นแทนตำแหน่งของเควินเดบรอยนะ อัลวาเรสทำได้ดีนะครับยิงรวม8ประตูและ4แอสซิสต์นะ แต่ล่าสุดที่เป๊ป เล่นท่ายากก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของ มานูเอลอาคันจีนะ จากกองหลัง ดันขึ้นมาเล่นกลางคู่กับโรดรีซึ่งดูแล้วยังไม่ลงตัว ครับยังไม่ลงตัวอาคันจีเกมรับมันได้อยู่แล้วล่ะนะครับแต่ค่อนข้างช้าสำหรับตำแหน่งกองกลาง ท่านผู้ชมที่ดูเกมแมนซิตี้ลิเวอร์พูลก็คงจะพอสังเกตได้อยู่นะครับโดน pressing หนักๆแล้วเฮ้ย เสียบอลง่ายนะ หรืออย่างเกมเจอกับไลป์ซิกล่าสุดเนี่ย โดนกระชากหนีเสียประตูแบบ ดูไม่จืดเลยนะครับช้าจังหวะประกบตัวตัวเนี่ยนะ อาคันจีช่วงนี้ ฟอร์มไว้ใจไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นน่าจับตาว่าเป๊ปยังจะใช้เขาเล่นกลางต่อหรือเปล่า เพราะว่าการเจอกับสเปอร์เนี่ยเฮ้ย มันก็ ไม่ง่ายเหมือนกัน เกมรับซิตี้ต้องไม่โบเหมือนวันเล่นกับไลป์ซิกนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมตราไก่ในตัวเจ็บเพียบก็จริงแต่แนวทางการเล่นเขายังชัดเจนอยู่ เขาไม่ได้เปลี่ยนแผนไม่ได้เปลี่ยนแนวทางการเล่นนะครับเน้นบุกเหมือนเดิมเล่นเร็วนะครับบุกเร็ว press เร็วเกมสเปอร์เนี่ยไม่ได้เสียทรงแต่ว่า มาตรฐานมันตกเพราะว่าตัวเจ็บเยอะนะครับ เกมเยือนแมนซิตี้เนี่ยสเปอร์อาจจะขาดนักเตะไปถึง12คน ล่าสุดโรดริโกเบนตันเคอร์นะครับเจ็บจากนัดแพ้แอสตันวิลล่า ส่วนพวกที่เจ็บอยู่แล้วครับยังไม่หายหลักๆก็มีอย่างริชาร์ลิซอนนะครับปาเปซากองกลางนะครับเจมส์แมดดิสันงี้มิกกี้ฟานเดอร์เวนงี้ นะอีวานเปริชิชก็ยังไม่หาย คริสเตียโนโรเมโรกับอีฟบิซูมาดันมาติดโทษแบนซะอีก วันเจอกับแอสตันวิลล่าเนี่ย ถึงขั้นต้องจับเอเมอร์สันโรยาลกับเบนเดวิสมายืนเซนเตอร์จับแบ็กมายืนเซนเตอร์มันก็พังนะ แล้วคิดดูเจอระดับเออร์ลิงฮาลันด์กับฮูเลียนอัลวาเรส ฟิลโฟเดนเชอริมี่โดกูเนี่ยกองหลังสเปอร์ จะสภาพขนาดไหนนะครับสเปอร์ถ้า full team เนี่ยเฮ้ยสู้กับแมนซิตี้ได้สนุกแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับมีลุ้นแน่นอนนะ แต่สภาพที่มันเป็นไก่อมโลกแบบตอนเนี้ย <laughs> เกมรับ อ่อนยวบแบบเนี้ย นะมันก็น่าเป็นห่วงอยู่นะครับมันน่าเป็นห่วงจริง บอลสไตล์แอนช์พอสเตโคกลูเขาตั้งรับไม่เป็นซะด้วยนะ <laughs> ถึงส่งสำรองลงมันก็บุกนะครับมันเล่นเกมเร็วสร้างสรรค์เหมือนเดิมแหละนะครับ แต่ทีนี้โดนโต้มาเนี่ยมันจะยุ่งไอ้เกมรุกเนี่ยยังดีอยู่มีซนมีคูลูเซฟสกี้แต่เกมรับไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมครับสเปอร์เนี่ยซิตี้น่าจะกลับมาลุ้นแย่งจ่าฝูง กับ อาร์เซนอลต่อ ในสัปดาห์นี้นะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับสัปดาห์นี้เล่น 3 ทุ่มวันอาทิตย์เจอกับฟูลแลม เล่นที่แอนฟิลด์ หงแดงไม่มีอาริสซงกับดิโอโกโชต้านะครับเจ็บเอ็นเข่าทั้งคู่ อาลีเนี่ยน่าจะพัก 4 นัด แต่โชต้าเจ็บหนักกว่าพักนานกว่านะครับ ช่วงนี้โอเคประตูต้องใช้ควีวินเคเลเฮอร์เป็นมือหนึ่งไปก่อนส่วนเกมรุกฝั่งซ้ายที่ไม่มีโชต้าเนี่ยก็จะมีทั้งหลุยส์ดิอาสมีโคดี้กักโปก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ลิเวอร์พูลเจอฟูลแลม10 นัดหลังสุดชนะสัก7แต่4 นัดสุดท้ายที่เจอกันเฮ้ยเกมมันสูสี เกมมันสูสีเพราะฟูลแลมเป็นทีมที่แบบเล่นเป็นทีมดี ทีมเวิร์กเหนียวแน่นนะครับเสียอย่างเดียวคือกองหน้าไม่คมนะฟูลแลมนี่เคยบุกมาชนะที่แอนฟิลด์ 1-0 เมื่อปี 2021 แต่ปีนี้มาตรฐานดูตกไป เกมรุกยังไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลดูแล้วก็ ไม่น่าซีเรียสนะ น่าจะเก็บ3แต้มแล้วก็ลุ้นแชมป์ต่อไปนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจ เอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วย คลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ